ข่าวเด็ด789 ป้องแชมป์ True4U 108 ปอนด์แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์พร้อมป้องกันแชมป์ True4U รุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ครั้งที่ 2 กับจิ๊กซอว์ออโต้วัน muaythai ในพิกัด 108 ปอนด์โดยไฟต์ที่แล้วเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาแหลมโพป้องกันแชมป์ไว้ได้ท่ามกลางประเด็นดราม่าตามมา ไฟต์นี้จะได้พิสูจน์ให้รู้กันไปเลย แฟนมวยรอติดตามศึกมวยมันสนั่นเมือง วันอังคารที่ 5 กันยายน เวทีมวยรังสิตเข็มขัดจะอยู่ที่เดิมหรือเปลี่ยนเอวแฟนมวยชอบใคร เจ็บหนักหลายไฟต์สุดหล่อสจต้องปาจีน5ไฟต์หลังยังไม่ชนะใครแถมแต่ละไฟต์เจ้าตัวยังเจ็บหนักโดนเย็บตลอดเจ้าตัวได้โพสต์ยอมรับความผิดหวังอีกครั้งท้อจังยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องสุดหล่อหายไวๆกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้ในไฟต์ต่อไป ลักปะทะแพรวพราวถูกคู่โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรพูดในรายการมวยไทยเกียรติเพชรวันจันทร์ที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาหลังจากที่ได้คุยกับแพรวพราวที่มาชมมวยช่อง 7 เมื่อวันที่ 3 กันยายนว่าอยากลองมาชกช่อง 7 สักครั้งเลยมองว่าถ้าแพรวพราวเพชรพราวฟ้ามาชกต้องเจอกับลักเอราวันคู่นี้เหมาะสมในพิกัด 115 ปอนด์แต่ก็ต้องลองคุยเจรจากับทางเสี่ยโบ๊ทดูแล้วแฟนมวยล่ะอยากดูคู่นี้ไหม
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน